สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่โคราช ผมมาแกล้งน้องฝนอ่ะ อันนี้แบบเรียวๆเลยนะ ไม่ได้อะไรนะ ผมจะพิมพ์ไปในแชทนี้นะ ผมบอกว่า พี่มาหาแฟนอยู่ เดี๋ยวกลับไปพี่ไปหานะ <laughs> หาแฟนอยู่ พี่กลับไป เดี๋ยวพี่ไปหานะ แล้วมาแล้ว มาแล้ว นะ
อะไร
เอานี่ออก เราจะไปไหนกัน วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปบ้านพี่ อะไร ส่งอะไรมา
ฮะ
น้องมันเอาโทรศัพท์ไปเถอะ
<laughs> ทำไมไม่เล่นเลยวะ ฮะ
อะไร
ทำไมแบบ อะไรวะ ทำไมไม่แบบ
ยังไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเถอะ
ไม่ชวนทะเลาะหน่อยฮะ เอ้า ก็เห็นแบบ ถ้าจะเปิดมาปุ๊บ แล้วก็ส่งหาใครอะไรเงี้ย
กูชิน
ฮะ
ตัวเองเคยทำ
เออ ไป ส่ำนี้ละพี่น้อง คือดอก <laughs> บ่เฮ็ดแล้วล่ะ